พี่เหมียว พี่เหมียวจ๋า ป๋าใช้งานหมาได้ไหมได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ป่ะได้ไปเอายามาไปเอายาที่นั่นนะไปเอามา ฮึบโอ้โห ยาได้ละอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงโอ้คุณยาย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 มาคุณยายคุณยายคุณยายอยากทำงานนี่ นะครับ ครอบครัวบาร์โต้ของเราถึงเวลาแล้วครับทุกๆ3 เดือนหรือ12 สัปดาห์ ป้องกันเห็บหมัดไรหูขี้เรื้อนอ่ะพี่เหมียวนั่งลงนั่ง นั่ง อันนี้ถ้าแบบน้องแมวครับอ่ะพี่ขวิดนั่งลงจ้ะพี่ขวิดนั่งลงนั่งขานั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดี มา ให้เหมียวก่อน นะหยอดให้เหมียวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ให้คือของพี่ขวิดนะ เหมียวอยู่ไหนอุ้ย โอ้ ของเหมียวเป็นหลอดอย่างนี้นะครับ เป็นหลอดอย่างนี้บิดแล้วหยอดได้เลยไม่ต้องเปิดฝาบิดปุ๊บนี่ครับแล้วก็ เลื่อนลงมา อ่ะพี่หลบพี่หลบพี่หลบเดี๋ยวพี่หยอดให้หมาเหมียวก่อน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งพี่ควิดอย่าเรียนท้องนะ นี่ครับ ของเหมียวเสร็จ อ่ะ ของนี้ของหมาเสร็จแล้วมา ของแมวเสร็จแล้วไปได้ พี่ควิดนะนั่งลง จะกินไหม จะกินไหม กินไหมไก่เนี่ยเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาอยากได้ไก่อยากได้ อยากได้โอเค งั้นเราก็มา ทานตับก่อนมีตับป๋ามีตับแจกนี่ ตับอร่อยอร่อยให้พี่ควิดนะลูกนะ นี่ โอ้ยตับนี่น่ากินมากเลย โอ้ยอยากกินไหมอยากกินนะ อ่ะอ้ำอ้ำ อ้ำเลยอ้ำเลยอ้ำ อ้ำ อ้ำเลยตับ ไม่มันหลอกยากเว้ย อ่ะถ้าเป็นไก่กินไหม อันนี้ยาลดตับ อ่ะอ้ำ อันนี้เป็นไก่ อ่ะวางคู่กันเลยกินสองอันเลยอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอ้ำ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  อ้ำวางคู่กันไม่กิน ไม่กิน เอาไก่เอาตับออกให้แต่ไก่กินไหม หมาแก่เนี่ยมันร้ายยิ่งแก่ยิ่งร้ายรู้มากหนึ่งที่หนึ่งเลยแหละ ไม่ได้แล้วต้องกิน อาปากง่ายขโมย อาปากใส่ปากกลืนเอื้อกกลืนเอื้อกกลืนเอื้อก นะ ลูกกินปั๊บนะลูกจะไม่มีเห็บหมัดทีเดียว3 เดือนเลยนะลูกอ่ะ ฮึบ อีกชิ้นนึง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  อ่ะมา ฮึบใส่ปากกลืนใส่ปากกลืน โอ้โหเก่งมาก อ่ะค่าแรงหมา กินยาต้องใส่ไก่ใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ ของเหมียวมั่ง ไหนเหมียวเหมียวอยู่ไหน อันนี้ของเหมียว นี่ ให้ไม่ต้องมองอันนี้ไม่ได้ เหมียวโชว์ที่เหมียวโชว์ลูก กินโชว์เลยนะ กินโชว์ให้แม่ดูนะโอ้ยกินไก่อร่อยเนี่ยตับเนี่ยอร่อยอร่อยอ่ะลุยลุยลุย เนี่ยดูเป็นก่อนเป็นไงพี่ควิดเห็นไหม เนี่ยอร่อยอร่อยอันนี้อ่ะกินไก่ชิ้นนึงกินไก่ชิ้นนึง อ่ะไก่ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง อ่ะกินยาโชว์แม่ทีที่ กินยาเป็นไงล่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ12 สัปดาห์ครับ ทานทีป้องกันได้12 สัปดาห์หลังจากกินแล้วก็สามารถอาบน้ำได้เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ ถ้าชิ้นนี้จังหยอดอ่ะต้องเว้นไว้ก่อนประมาณ3 วัน พี่เก่งไหมจ๊ะ พี่เก่ง พี่อะเก่งไหมเก่ง สวัสดีครับ